มื้อนี้พบพ้อกับทีมงานซอดแจ้งจางปางครับ กับอ้ายชายนอนนา มื้อนี้เพิ่นพามายามเบ็ดครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดอ้าย คือบ่
คือแล้วหลังนี้
ใส่ล่ะ โอ้ย เอาขึ้นมาเบิ่งแหมอ้าย
งวกว่า
เอาขึ้นมาเบิ่งแหม เอาเบิ่งพี่น้อง นี่ มันหยวกหยวกอยู่
โอ้โห
โอ้
ทั้งป่นทั้งแกง
เออ โอ้ พี่น้อง เบิ่งครับ บ่อนตามๆ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ผักบุ้ง
ปลาหยังครับนี่
ปลาคอ
โอ้ ปลาคอนะครับ ปลาคอ อีสานเอิ้นปลาคอครับ คนไทยเอิ้นหยัง
ช่อน
อ๋อ น้องช่อนครับ
อ๋อ ได้ป่น
ได้ป่นได้แกงครับ พี่น้อง เป็นวิถีชีวิตของในช่วงของข้าวกำลัง
เขียว
กำลังเขียว กำลังม่าน
กำลังตั้งต้น
กำลังตั้งต้นครับ ปีนี้ข้าวบ่งามปานใด เบิ่งทุกนาครับ ข้าวบ่แตกกอบ่ยืด แต่เก่านี่ โอ้ ช่วงนี้
งาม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  เต็มกำ
งามพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ
มานมาน
เม็ดแรกของเฮา แม่นบ่อ้าย
แม่น แต้มแรกของ
แต้มแรกนะครับ ก็กับทีมงานซอดแจ้งจางปางกับอ้ายชายนอนนานะครับ
สิบ่ได้ตัด
โอ้ กินเลิกเนาะ เอา ถือว่าหมานหมานหมาน